การดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ ตำบลไทยเจริญ อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่ห่างจากอำเภอปะคำไปทางทิศตะวันตก เป็นระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบ ไร่ มีจำนวนประชากรประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย คน มีจำนวนหมู่บ้านทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งสิ้น ได้แก่ หมู่ที่หนึ่งบ้านไทยเจริญ หมู่ที่สองบ้านถนนหัก หมู่ที่สามบ้านโคกลอย หมู่ที่สี่บ้านโคกสมบูรณ์ หมู่ที่ห้าบ้านโคกปราสาท หมู่ที่หกบ้านโคกสูง หมู่ที่เจ็ดบ้านหนองเสม็ด หมู่ที่แปดบ้านหนองพังศรี หมู่ที่เก้าบ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่สิบบ้านโคกสง่า หมู่ที่สิบเอ็ดบ้านสิมพัฒนา หมู่ที่สิบสองบ้านปราสาททอง หมู่ที่สิบสามบ้านโคกสามัคคี และหมู่ที่สิบสี่บ้านโคกลอยสอง การดำเนินงานตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลไทยเจริญ การลงนามบันทึกข้อตกลง เพื่อส่งเสริมให้ผู้นำ กลุ่ม องค์กรหน่วยงานภาคีเครือข่าย และประชาชนได้เรียนรู้ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความเข้มแข็ง ทั้งด้านความมั่นคงด้านความมั่งคั่ง และด้านความยั่งยืน เสริมสร้างขีดความสามารถในการบริหารจัดการตำบลสู่ตำบลจัดการตนเอง เพื่อใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบล และกลไกเจ็ดภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมและขยายผลสู่พื้นที่อื่นๆต่อไป วิสัยทัศน์การพัฒนาตำบลไทยเจริญ ตำบลน่าอยู่ เชิดชูเกษตรกรรม นำเศรษฐกิจสู่ชุมชน พลังมวลชนเข้มแข็ง ศักยภาพของชุมชนและพื้นที่ตำบลไทยเจริญ เป็นตำบลที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ มีจำนวนที่ดินและแหล่งน้ำมาก ทำให้ตำบลมีความพร้อมทางด้านการประกอบอาชีพทางการเกษตร ผลการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตำบลไทยเจริญ มิติด้านความมั่นคง ด้านความมั่นคงทางอาหาร ประชาชนตำบลไทยเจริญมีการปลูกพืชผักสวนครัว มีการเลี้ยงสัตว์เพื่อลดรายได้ในครัวเรือนอีกทั้งยังสร้างรายได้จากการจำหน่ายพืชผัก ขับเคลื่อนการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้านความมั่นคงในชีวิต การมีอาชีพและรายได้ของคนในตำบล การเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ การเก็บออมเงิน ด้านความสามัคคีปรองดอง ได้ร่วมมือกันในการจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของชุมชน ด้านการยึดหลักประชาธิปไตย การส่งเสริมวิถีประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ โดยเน้นความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาตำบล ด้านการปลอดอบายมุขและปลอดยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์ส่งเสริมการป้องกัน ลดละเลิก อบายมุขและยาเสพติด ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการใช้ข้อมูลจปทกชชสองคร่วมกับศูนย์ประสานงานองค์การชุมชน คณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และผู้แทนประชาชนทั้ง สิบสี่ หมู่บ้าน มิติด้านความมั่งคั่ง เศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง ประชาชนเข้าถึงแหล่งทุน ชุมชนธรรมาภิบาล ด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม มีการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อการแก้ไขปัญหาความยากจนครบทุกมิติ ได้จัดทำแผนการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนของประชาชนจากระบบ ที พี แมป ด้านแหล่งทุนชุมชน มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน เจ็ด กลุ่ม และมีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนจำนวนหนึ่งแห่ง ด้านเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีการรวมกลุ่มเพื่อการผลิตแปรรูป เช่น กลุ่มทอผ้า กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร กลุ่มทอเสื่อกก กลุ่มจักสาน เป็นต้น และเป็นต้นกำเนิดของการพัฒนาผ้าลายอัตลักษณ์ประจำอำเภอลายสร้อยปะคำ มิติด้านความยั่งยืน ประชาชนในตำบลไทยเจริญน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ จนเป็นวิถีชีวิต ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินชีวิต ตำบลไทยเจริญมีพื้นฐานการทำอาชีพเกษตรกรรม ปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพหลัก ประชาชนมีความพอประมาณ ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักการใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควร เหมาะสมกับฐานะของตน ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการอนุรักษ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น การอนุรักษ์ป่าชุมชน โดยการทำแนวเขตกันไฟป่าและการบุกรุกจากพื้นที่ข้างเคียง การติดป้ายเตือนต่างๆในพื้นที่สาธารณะ การปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบๆแหล่งน้ำ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ตำบลไทยเจริญ มีการกำจัดขยะที่ต้นทาง โดยการกำจัดตามหลัก สาม อาร์ และตำบลไทยเจริญได้จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และปลูกฝังให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ เพื่อสานงานต่อเนื่องอย่างเป็นรูปธรรม ด้านการสร้างเครือข่ายภาคีการพัฒนา ตำบลไทยเจริญ มีการบูรณาการการจัดกิจกรรมร่วมกันของทุกภาคส่วน เช่น กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร การแข่งกีฬาต้านยาเสพติด การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในด้านการประชาสัมพันธ์ มีการจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ ทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์ เช่นเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปะคำ การขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลชุมชนไทยเจริญ ผ่านระบบดิจิทัล สี่จุด ศูนย์ โดยการกระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้นำ ภาคีเครือข่ายเข้าถึงบริการและใช้ประโยชน์จากฐานข้อมูล เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการบูรณาการวางแผนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน